ไม่ได้ชอบหมูเหรอ เล่นเติมน้ำมันเหรอ
Ga hem repareren.
เติมน้ำมันเหรอ เติมน้ำมันเหรอหรือซ่อมรถ
Ga hem repareren.
อ๋อ ซ่อมรถ นี่ค่ะเขาสู้กันจะได้เห็นไหม เขาสู้กัน ชอบอ่ะลูก
Woefie. Jaden. Heb je kip? Kip is niet vegetarisch, of uh, kip is vegetarisch.
ปั่นด้วยสิปั่นปั่นปั่นข้างหน้ามีกี่ตัวข้างหน้า
หนึ่งสองสามสี่
โอเค ดูนิ้วแม่มีสี่ตัวใช่ไหมข้างหน้า แล้วข้างหลัง เอาเพิ่ม เอาเพิ่มอีกกี่ตัวครับ
สี่
ข้างอย่ามีสี่ข้างหน้ามีสี่ข้าง แล้วข้างหลังเอาเพิ่มอีกอีกกี่ตัวครับ
หนึ่ง
หนึ่งใช่ไหมแล้วดูนิ้วแม่ ตอนแรกมันมีสี่ใช่ไหม เอาเพิ่มอีกหนึ่งตัวเป็น กี่ตัว
Five
ภาษาไทย
อืมห้า
ย่าอ่าเรามาหากัน อยู่ตรงไหน สี่บวกหนึ่งเป็นห้า อันนี้ครับ เห็นไหม
อืม
มีสี่เอามาเพิ่มหนึ่งก็เป็นห้า
อืม
น้องอยากจะช่วยเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ดจะหาซิสิบเอ็ดอยู่ไหน เดี๋ยวแม่จับไว้ให้น้องจะมาเอา แม่จับไว้ให้ โอเคอาหาที่สิบเอ็ดอยู่ไหน สิบเอ็ดสีส้มอยู่ไหน อยู่ใกล้ๆมือน้องแหละ สิบเอ็ด สีส้ม ย่า
ไม่เล่น
น้องไม่เล่นนะน้องไม่เล่น
เอาอีก
เอาอีกครับได้ลูก
Ga je de, ga je de volgende keer?
<laughs> สีอะไรลูกเนี่ย
สีแดง
สีแดง
Al, al de trappen toch? Al even met mijn vest niet naar mama.
ช็อกโกแลตค่ะ
Huh? Ja, op een gegeven moment is dat wel elke keer met dingen wat niet af is.
Ja, en dan uh, moet het wel op
Een keer moet gedaan worden.
เอ้ย
Ja, moet gedaan worden, ja.
Ja.
โต